ค่ะวันนี้นะคะเปิ้ลสปันเด้งดึงดึงดึงเห็นไหมดึงดึงไม่ใส่สารเสริมค่ะนะคะผงฟูก็ไม่ใส่ SP ก็ไม่ใส่นะคะวิธีการตีสปันแบบของเปิ้ลนะคะตีง่ายแน่นอนค่ะแล้วก็ทำไม่ยากนะคะแต่ก่อนจะไปชมวิธีทำอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะอ๋ออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ
แม่บ้านตุรกี สวัสดีค่ะ
ขั้นแรกนะคะเราจะแยกไข่แดงไข่ขาวก่อนนะคะ ไข่ไก่ตุรกีเปลือกสีขาวนะคะไม่ใช่ไข่เป็ดนะเค้กที่ไม่ใส่สารเสริมไม่ใส่ SP แบบนี้นะคะเค้กแบบนี้รออบไม่ได้นะคะเปิ้ลวอร์มเตาเอาไว้แล้วนะคะโอเคได้แบบนี้นะคะเปิ้ลใส่ไข่ขาวนะคะลงในอ่างผสมค่ะ ตีให้ขึ้นฟองหยาบค่ะ เมื่อได้ฟองหยาบแบบนี้แล้วนะคะเปิ้ลใส่ เกลือนะคะ น้ำตาลเราจะแบ่งใส่3รอบนะคะ เมื่อ ได้ฟองหยาบประมาณนึงนะคะประมาณ น้ำยาล้างจานใส่อีกรอบค่ะ นะคะมันจะตีอยู่ที่ความเร็วกลางนะคะ เมื่อฟองเริ่มละเอียดดีแล้วนะคะใส่รอบสุดท้ายเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่ เห็นไหมเอ่ยนี่ ดึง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 แบบนี้นะคะนะยอดไม่แข็งมากนะคะประมาณนี้ อ่ะประมาณนี้นะคะจากนั้นนะคะเปิ้ลจะใส่ไข่แดงลงไปทีละฟองนะคะพร้อมกับตีความเร็วกลางค่ะ โอเคจะได้ประมาณนี้นะคะ นี่จะแบบนี้นะคะไม่ข้นแล้วก็ไม่เหลวจนเกินไปจากนั้นนะคะเราจะร่อนแป้งนะคะ แป้งเค้กค่ะ แป้งข้าวโพดค่ะ เครื่องตีเราจะไม่ใช้แล้วนะคะเอาออกเลย จากนั้นนะคะตลบแป้งค่ะ เบาๆมือนะคะ เข้ากันยากนิดนึงไม่เป็นไรไม่ต้องตกใจนะคะจะดูไม่ค่อยเนียนไม่เป็นไรนะคะแต่จะต้องดูเบาๆนะคะจะต้องไม่เหลวเป็นน้ำนะ จะเห็นว่าของเปิ้ลนี่เขาเป็นทรงนะคะ โอเคแค่พอหมดผงแป้งนะคะนะกวาดดูดีๆแซะ ให้ทั่วนะคะว่าหมดผงแป้งดีโอเค วางเอาไว้ค่ะ จากนั้นอ่างอีกใบหนึ่งนะคะ เปิ้ลใส่นมค่ะ นมอุ่นนะคะไม่เย็นนะ น้ำมันค่ะอุ่นแต่ก็ไม่ใช่ร้อนนะคะ นะอุ่นแบบอุณหภูมิห้องได้อุ่นนิดๆได้แต่ไม่ร้อนนะคะ วานิลาค่ะเปิ้ลใช้แบบเข้มข้นนะคะเปิ้ลใช้ไม่กี่หยด ใครใช้วานิลาธรรมดาก็อาจจะครึ่งถึง1ช้อนชานะคะของเปิ้ลเป็นวานิลาเข้มข้นนะคะ ตักเค้กมาค่ะตัก batter มานะคะบางส่วน เอามาละลาย เมื่อผสมกับของเหลว batter ฝั่งนี้เขาจะดูเหลวๆนะคะแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราผสมกลับลงไปนะคะ ตัก batter มาประมาณ1/4นะคะมาผสม เอาล่ะเมื่อเข้ากันดี นะคะเดี๋ยวเราจะเทใส่ในอ่างใหญ่ค่ะ ย้ำนะคะสูตรไม่ใส่ SP รออบไม่ได้นะคะจากนั้นผสมให้เข้ากันค่ะ กวาดให้ถึงก้นอ่างนะคะระวังน้ำมันนอนก้น เขี่ยดูด้วยนะคะว่าแป้งไม่เป็นเม็ดๆแล้วนะคะ โอเคเรียบร้อยค่ะจากนั้นเดี๋ยวเราเทลงพิมพ์ได้เลยค่ะเปิ้ลใช้พิมพ์ขนาด1ปอนด์นะคะหรือ6นิ้วนะคะ หรือประมาณ 15-16 เซนจากนั้นนะคะเทเลยค่ะจะเห็นว่านี่เขาเป็นชั้นๆนะคะแต่ว่าไม่ได้ข้นฟูมากเหมือนที่ใส่ SP นะคะ นะเขาจะเหลวแต่ก็ไม่ได้เหลวเป็นน้ำนะคะจะเห็นว่านี่เหลวแบบข้นๆนะคะจากนั้นนะคะใช้ไม้แหลมนะคะวนนะคะจากตรงกลางไปข้างๆนะคะเพื่อตัดอากาศ เคาะพิมพ์ค่ะ 2-3 ทีนะคะก่อนนำเข้าอบค่ะ จากนั้นนำเข้าอบได้เลยค่ะ อบสุกออกมาแล้วนะคะ เปิ้ลกระแทกพิมพ์เล็กน้อยนะคะ เพื่อปรับโครงสร้างนะคะนะหน้าแตกนิดนึง เพราะว่าเมื่อกี้เปิ้ลอบขนมปังแล้วขนมปังอบถาดกลาง แล้วพออบขนมปังเสร็จอบเค้กเนี่ยเปิ้ลนำไปไว้ถาดกลางเปิ้ลลืมเปลี่ยนไปถาดล่างนะคะ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเรารอ 5-10 นาทีนะคะ ให้เค้กอุ่นๆเนาะแล้วค่อยเอาออกจากพิมพ์ค่ะ ตอนนี้เค้กอุ่นๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาออกจากพิมพ์เลยนะคะ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วันนี้เปิ้ลลาไปก่อน สวัสดีค่ะ